สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวชุดบล็อกอีกชุดหนึ่งของ Euro King Tool เขานะครับ ชุดนี้เป็นชุดเล็กขนาด สี่ หุนนะครับจำนวน สิบ ชิ้นแค่นั้นเองนะครับ เป็นกล่องเล็กกระทัดรัดนะครับ เรามาดู กล่องกันนะครับ ตัวกล่องเขานะครับ แจ้งว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี อาร์ วี เยอรมนีก็คือเป็นเกรดเหล็กที่ใช้ในการผลิตนะครับเยอรมนีก็คือเป็นสัญชาติของยี่ห้อ Euro King Tool เขานะครับ แล้วก็โครเมียมวานาเดียมก็คือ อ่าเกรดเหล็กนะครับ ตัวย่อของเขาก็คือ ซี อาร์ วี นั่นเองนะครับ แล้วก็ หนึ่งทับสอง นะครับ Drill Socket Set สิบ พี ซี เอส ก็คือขนาดของตัวลูกบล็อก สี่ หุนนะครับ หนึ่งทับสอง จำนวนทั้งหมด สิบ ชิ้นต่อชุดนะครับอ่าพอแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้กระทัดรัดแบบนี้นะครับผมตัวกล่องนะครับเป็นกล่องโลหะกล่องเหล็กดูแข็งแรงมากนะครับ ตัวหน้ากล่องนะครับ มีตัว ลายหนังสือนะครับ เป็นแบบนูน Euro King Tool เยอรมนีนะครับ แล้วก็ด้านข้างกล่อง ด้านข้างกล่องมีตัวล็อกให้หนึ่งตัวตรงกลางนะครับสำหรับขนาดของตัวนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ความสูงอยู่ที่ ประมาณ ห้า เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สอง กิโลกรัมนะครับ สอง กิโลกรัมพอดีเลยครับ อ่า เรามาดูข้างในกันครับ ข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ เปิดออกมาปั๊บ อ่า โอเค ข้างในนะครับก็จะมีตัว ใบการันตีของเขาว่าเป็นของแท้นะครับ ประทับตาจาก Euro King Tool เขานะครับ อ่า ผลิต มาตรฐานของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์เยอรมันแต่ว่าผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ผลิตที่จีนแบรนด์นี้ผลิตที่จีนทั้งหมดนะครับ แล้วก็เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ที่ฝานะครับ ที่ฝาก็จะมีบอกว่ามีเบอร์อะไรบ้างนะครับ มีเบอร์อะไรบ้าง มีตัวอะไรบ้าง ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวลูกบล็อกนะครับ ลูกบล็อกมีตั้งแต่เบอร์แปด จนถึงเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ เบอร์แปดจนถึงเบอร์ยี่สิบสี่ ไล่มาเลยครับ แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วกระโดดมาที่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นลูกบล็อกที่ คิดว่าใช้งานประจำประจำนะครับ ที่เขา ใส่มาให้นะครับ ลูกบล็อกทั้งหมดก็ตามนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า สิบ ลูกนะครับ สิบ ลูก แล้วก็ตัว ตัวของ ด้ามต่อนะครับ ข้อต่อด้ามต่อขนาด ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้วมาให้หนึ่งด้ามนะครับ แล้วก็ตัว ด้ามฟรีนะครับ ด้ามฟรี ด้ามฟรีเป็นด้ามเหล็กนะครับ ด้ามเหล็ก ด้ามเหล็ก อ่า ด้ามเหล็ก สามารถใช้งานปรับซ้ายขวาได้นะครับ อ่า ดูแข็งแรงทนทานนะครับ ด้ามเป็นด้ามเหล็กเหล็กทั้งทั้งหมดนะครับ เหล็กชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวเวลาการใช้งานนะครับ การใช้งาน อ่า กดที่หัวนะครับ กดที่หัวแล้วก็ใส่นะครับ ใส่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ มันก็จะแน่นๆหน่อยครั้งแรกนะครับ ปรับซ้ายปรับขวา เวลาถอดนะครับ ก็กดที่หัวแล้วก็ใส่ปล่อยนะครับ ถ้าไม่กดนะครับ มันก็จะไม่สามารถใส่ได้นะครับ เพราะว่าตัวลูกปืนมันจะมีลูกปืน อ่า ล็อกไว้อยู่นะครับ ติดไว้อยู่นะครับ ใส่ไม่ได้ครับ ต้องกดแล้วก็ใส่นะครับผม ถึงจะใส่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ การใช้งานตัวด้ามฟรีของเขานะครับ ด้ามฟรียาว สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้ว เรามาดูตัวรายละเอียดของตัวลูกบล็อกเขานะครับ ลูกบล็อกเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมสีสันสวยงาม น่าใช้มากนะครับ น่าใช้ ลูกบล็อกหนาหกเหลี่ยมนะครับ เป็นแบบสั้น ตัวลูกบล็อกนะครับ สกรีน ยิงน่าจะยิงเลเซอร์นะครับ EURO KING TOOL ซี อาร์ วี แล้วตามด้วยเบอร์ครับ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็ตัวที่กลางของลูกบล็อกก็จะเป็นแบบสกรีน น่าจะสกรีน Euro King Tool โครเมียม วาลาเดียม เยอรมนี นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ รายละเอียดตัวลูกบล็อกเขาสำหรับชุดนี้ครับ ชุดนี้ครับน่าจะเหมาะสำหรับการติดไว้ที่บ้านนะครับ ไว้ใช้สำหรับซ่อมอะไรต่างๆนะครับ อาจจะถ้าเป็นพวกอู่เนี่ย ลูกบล็อกอาจจะน้อยเกินไป อาจจะไม่เหมาะนะครับ ไว้ติดกับรถเผื่อใช้งาน งานเล็กๆน้อยๆ งานที่ต้องใช้ที่มีตัวลูกบล็อกตัวหัวน็อตอยู่ประมาณนี้นะครับ เบอร์เบอร์ตามนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคาก็อยู่ที่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ครับ ประมาณอยู่ที่ครึ่งร้อยครับ ห้าหกร้อยอยู่ช่วงนี้ครับ อย่างสักสามสี่ห้าหกร้อยขึ้นอยู่กับช่วงนะครับ ช่วงช่วงราคานะครับ ก็รายละเอียดมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เซตนี้สำหรับราคาที่แท้จริงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อสอบถามได้ เพราะว่ามันมีขึ้นมีลงนะครับ มันมีขึ้นมีลงไม่แน่นอนนะครับ การใช้งานเบื้องต้นกับราคาครึ่งร้อยเอ่อครึ่งพันแล้วกันประมาณนี้ ช่วงประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าครับกับคุณภาพที่ได้มาอยู่ช่วงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ